เมื่อสักครู่กินของคาวแล้วมาของหวานกันบ้างดีกว่าช่วงนี้นะมีงานบุญศาสตร์เดือนสิบใช่ไหมคะก็จะมีขนมลาขายช่วงนี้เร่งทำกันใหญ่เลยสร้างรายได้กันดีเลยค่ะ
อืมใช่
ไปค่ะไปกันที่ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะคะเราไปพบกับคุณคุณโชติมิตรเจือค่ะสองสามีภรรยานะเขากำลังนั่งทำขนมลาที่ต้องส่งให้ลูกค้าอยู่วันวันหนึ่งนั่งทำเนี่ยวันละสามสิบกิโลกรัม ซึ่งขนมลาที่นี่จะต่างจากที่อื่นนะคะคือจะใช้น้ำตาลโตนดไม่ใช้น้ำตาลทรายก็เลยได้ความหอมแต่ไม่หวานมากดังนั้นขนมลาที่นี่ก็เหมาะกับคนที่ไม่ชอบกินหวานจัดๆนะคะ
อ่าอุ้ยเหมาะกับคุณชนะด้วย
เพราะ
ชนะชอบดูดขนมลา <chuckles>
ดูดแล้วอมด้วยนะ
เสียงเสียงคุ้นๆนะ คุณคะ
<laughs>
เขาทำในประเพณีชิงเปรตนะคะอันนั้นนะ
อ่ะวิธีทำขนมลานะต้องผสมแป้งสามอย่างคือแป้งมันแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวแต่เคล็ดลับความอร่อยก็คือเวลาทาน้ำมันลงบนกระทะเนี่ยนะคะ
ครับ อ๋อนี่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 
จะต้องแกว่งแป้งลงไปและใส่ไข่เพื่อเพิ่มความหอม
คือตอนเด็กๆผมชอบมากไม่ได้ว่าชอบกินนะแต่ผมชอบดูเขาทำ
ดิฉันชอบกินมาก
มันมหัศจรรย์อ่ะ
คือมันจะมีแบบแบบที่กรอบกับแบบที่มันไม่กรอบอ่ะอ่ะพูดตรงๆดิฉันชอบแบบที่มันไม่กรอบ
อ่า เอาแต่ผมชอบแบบนิ่มๆอ่ะ
เออใช่แบบนิ่มอ่ะมันจะมีแบบนิ่มกับแบบกรอบแล้วคุณจะเถียงทำไมมันเหมือนกัน
ไม่กรอบกับนิ่มก็เหมือนกันไหมอ่ะ
ไม่แค่อยากบอกให้รู้
อุ้ย
อ่ะพูดถึงขนมลากันบ้างพูดขนมลาเนี่ยเป็นสูตรดั้งเดิมของคุณทวดนะซึ่งทางคุณทวดเนี่ยบอกสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นสืบทอดกันมาสมัยก่อนไม่มีกระป๋องใส่แป้งในการทอดเขาก็ใช้กะลาเนี่ยค่ะมาเจาะรู
อ๋อเจาะรู
อ๋อนี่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 
ตักแป้งใส่แล้วก็แกว่งสาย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 เป็นวงกลมตามรูปกระทะ
เออ
ส่วนกะลาที่เป็นของดั้งเดิมตั้งแต่บรรพบุรุษรุ่นทวดอายุร้อยหกสิบปีเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วนะแต่เก็บเอาไว้เนี่ยเก็บไว้ให้ลูกหลานดู
ครับ อ๋อเป็นของเก่าแก่
อ๋อ
เป็นของที่ต้องเคารพบูชาเลยล่ะ
แป้งเขาสิ
โอ๊ยโอ้แต่แพง้
นะข นๆ
ดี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 
เข้มข้นเลยอ่ะ
เอ่อ
ดีดี
อ่ะพูดถึงราคากันบ้างนะคะ
ครับ
ขนมลาขายอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยบาทเออก็ช่วงนี้ขายดีเลยล่ะนะเป็นช่วงเทศกาลงานบุญและถ้า
เออ นี่นี่จะเป็นแผ่นๆงี้
พูดถึงขนมลาก็เป็นหนึ่งในขนมที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญนะคะที่ใช้ในช่วงเทศกาลบุญศาสตร์เดือนสิบเนาะ
อืม
ไม่ได้กินนานมากแล้วนะ
เนอะ
เออ
ตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
อืม
ค่ะก็เราก็ทานเพื่อความอร่อยกันแต่ว่าในเชิงสัญลักษณ์เนี่ยเขาว่ากันว่าขนมลาแทนแพรพันเครื่องนุ่งห่มสำหรับ
อืม
เออ
ที่จะส่งถวายมอบทำบุญไปให้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ
เออก็ มองเหมือนแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน
ใช่และที่ขนมต้องเส้นเล็กเพราะว่าให้ผู้ล่วงลับ
ค่ะ
บางคนอาจจะเป็นเปรตไง
โอ
อืม
ปากเข้ารูเข็มเออ
้ อ๋ออาจจะดูดจุ๊บเข้าไป
ก็เลยต้องแบบเออเป็นเส้นเล็กๆ
ใช่
นั่นคือความเชื่อเขา
อันนี้ก็เป็นความเชื่อเป็นเรื่องเล่ากันมานะคะ
อืม
นี่ไงคุณชนะเลยชอบ
จะได้ ทานกันได้อ่ะปีหนึ่งเขาจะทำสองครั้งนะบุญเดือนสิบก่อนและหลังนะใครสนใจโทรไปติดต่อกันได้เลยขนมลาจังหวัดสตูล
ใช่ อุ้ย
ชอบไหม
ชอบครับเอ้ยแต่กำลังนึกนึกถึงรสสัมผัสของมันอยู่ตอนเคี้ยวเข้าไปแล้วแบบมันเหมือนมันจะละลาย
ชอบกินขนมลา อืม ดิฉันชอบแบบนุ่มๆอ่ะเออนิ่ม
เออมันจะนิ่มๆนุ่มๆดีอ่ะ